จอมเวทอัจฉริยะที่ถูกกล่าวขานไปทั่วทั้งอีสตันว่าถ้าหากเขาผู้นี้คิดอยากจะเป็นเทพประธานขึ้นมาจริงๆเรนเอ็มคงไม่มีทางได้ตำแหน่งนั้นมาครอบครอง จอมเวทผู้ขี้เบื่อที่ต้องคอยหาอะไรน่าสนใจมากระตุ้นถึงจะทำให้เขาผู้นี้สามารถยกก้นขึ้นมาจากเปียโนได้ผู้ที่รับเลือกจากเวทมนต์ให้เป็นจอมเวทสองปานแต่ถึงกระนั้นเวทมนต์ระดับขั้นที่สองของเขาก็มีพลังมากพอที่จะทัดเทียมกับเหล่าจอมเวทสามปานได้อย่างชิวๆตัวละครที่มีทั้งความมาดแมนและความเป็นแม่อยู่ในตัวคนเดียวผู้ที่มาพร้อมกับบทเพลงแห่งคิมสันที่จะสถานซวงไปทุกหย่อมยาและชื่อของจอมเวทผู้นี้ก็คือมาการเร็ตมาการง ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการการเดินทางของตัวละครซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับมาร์กาเร็ตหนึ่งในตัวละครสำคัญที่จะมีบทบาทเยอะมากๆเลยนะครับในมัดศึกเวทมนต์คนพลังกล้ามซีซั่นที่2และสำหรับใครที่ยังไม่รับชมประวัติการเดินทางของตัวละครตัวอื่นจากเรื่องมัดก็สามารถย้อนกลับไปรับชมได้แล้ววันนี้ผ่านทาง playlist เลยนะครับแล้วก็จะไปรับชมคลิปกันก็อย่างเช่นเคยครับในคลิปนี้เนี่ยมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าคุณยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าเริ่มจากรูปร่างและเครื่องแต่งกายกันก่อนก็แล้วกันนะครับมาการเร็ตนั้นจะเป็นตัวละครเพศชายไม่สิจะพูดแบบนั้นก็ไม่ถูกครับเพราะถ้าอ้างอิงจากตัวเนื้อเรื่องที่เขาเคยพูดไว้ว่ามีสัญชาตญาณแห่งความเป็นแม่หรือผู้หญิงรวมไปถึงช่วงตอบคำถามจากตัวอาจารย์ผู้แต่งที่บอกว่ามาการเร็ตนั้นเป็นได้ทั้งชายและหญิงซึ่งอาจจะไม่ใช่พวกข้ามเพศหรือเป็น LGBT เพราะงั้นพวกเราอาจจะสามารถสรุปได้ว่ามาการเร็ตอาจจะเป็นตัวละครที่มี2เพศในหนึ่งเดียวถ้าตามศัพท์ทางการเนี่ยก็คือ hermaphrodite หรือเพศกระเทยนั่นเองครับมักจะพบได้ในสัตว์จำพวกไส้เดือนหอยทากเป็นต้นแต่ถ้าเป็นแบบมนุษย์เราเนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวกับทางเพศหรือระบบสืบพันธุ์นะครับแต่จะเป็นเรื่องรสนิยมหรือความชอบในการใช้ชีวิตซะมากกว่าและเมื่อมีการพูดถึงแบบนี้ผมขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าใครที่จะมาเม้นเหยียดๆเหมือนพวกไม่มีหัวคิดให้เกียรติคนอื่นไม่เป็นกูแบนหมดนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยความคิดส่วนตัวของผมนะผมเดาว่าตอนมาร์กาเร็ตเป็นร่างบึกอะครับอาจจะเป็นผู้ชายแต่พอกลายร่างเป็นแบบตัวเล็กน่ารักน่ารักเนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าเนี่ยเป็นเพียงแค่การคาดเดาจากตัวผมเท่านั้นนะส่วนเรื่องรูปร่างอะมาร์กาเร็ตจะมีทั้งหมดด้วยกัน2เวอร์ชันครับเวอร์ชันแรกคือเวอร์ชันที่ยังไม่ปลดพลังในร่างเนี้ยมาร์กาเร็ตจะมีรูปร่างสูงใหญ่ไว้ทรงผม skinhead มีการกันบ้างนะครับแบบเป็นลายบริเวณใบหน้าเนี่ยจะมีรอยปานทั้งหมด2ปานอยู่ที่ตาทั้งสองข้างเลยซึ่งรอยปานจะมีลักษณะคล้ายๆกับตัวโน้ตดนตรีครับส่วนร่างที่ปลดพลังแล้วตัวมาร์กาเร็ตเนี่ยจะมีขนาดเล็กลงดูมีความบอบบางน่าโดนปกป้องทรงผมจากที่เคยเป็น skinhead เนี่ยก็จะเป็นทรงผมสั้นๆออกไปทางผู้หญิงส่วนเรื่องการแต่งกายตัวมาร์กาเร็ตจะสวมใส่เครื่องแบบของโรงเรียนอีสตันที่เป็นของบ้านออกานั่นก็คือเสื้อเชิ้ตสีขาวเนคไทสีเขียวสังขยากางเกงสแล็กสีดำพร้อมกับเสื้อคลุมประจำบ้านที่เป็นสีเขียวสังขยาตัดกับสีขาวครับทีนี้เรามาพูดถึงลักษณะนิสัยของมาร์กาเร็ตกันบ้างดีกว่า โดยส่วนตัวจากที่เคยอ่านนะครับผมรู้สึกว่ามาร์กาเร็ตเนี่ยค่อนข้างที่จะโหยหาอะไรที่ดูตื่นเต้นในชีวิตอยู่ตลอดเวลา แต่บางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นเบียวเปียโนก็ได้นะ เพราะเวลามีอะไรฟินๆขึ้นมา พี่แกเนี่ยก็ชอบเสพเปียโนขึ้นมาแล้วก็นั่งดีดเล่นครับ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างมองโลกในความเป็นจริง คือสู้แพ้ก็แพ้ ไม่ไหวคือไม่ไหว อยากช่วยก็อยากช่วย ทรงแบบคนอยากทำอะไรก็ได้เรื่องของตูเองไม่ต้องยุ่ง เอาจริงๆตอนแรกที่มาร์กาเร็ตโผล่มาเนี่ยโคตรจะโดนดูปูบทให้เป็นตัวร้ายเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเราเห็นแม้แต่นิดเดียวเลยนะ นิสัยหนึ่งของมาร์กาเร็ตที่ผมค่อนข้างชอบเลยก็คือ แกเป็นคนที่ห่วงพวกพ้องมากๆ ชนิดที่ว่ายอมให้ตัวเองเป็นฝ่ายแพ้ได้ แต่เด็กๆของตนเนี่ยต้องไม่บาดเจ็บ ชอบการต่อสู้ที่ดูยุติธรรม ถ้าใครจะมาเล่นตุกติก หรือลูกน้องคนไหนอยากจะโกงเพื่อให้แกได้เปรียบ แกไล่กระทืบทิ้งหมดนะครับ และสุดท้ายเลยก็คือ แกเนี่ยเป็นพวกที่ชอบเก็บของดีไว้โชว์ทีหลัง ไม่ยอมเผยไต๋ไม้ตายของตนเองง่ายๆ ทีนี้เรามาพูดถึงอีเวนต์ต่างๆ ที่ตัวมาร์กาเร็ตเคยเข้าไปมีส่วนร่วมกันบ้างดีกว่าครับ อีเวนต์ที่ 1 การไต่สวนของเทพประธาน ในอีเวนต์นี้จะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของมาร์กาเร็ตมาการอง หลังจากที่ทางศาลเวทมนต์ได้มีคำสั่งให้ยืดการตัดสินตัวมัดออกไปก่อน โดยมีเงื่อนไขให้มัดเนี่ยต้องเอาตำแหน่งเทพประธานมาให้ได้ ทางด้านของออเตอร์หนึ่งในแกนนำของเทพประธานที่อยากจะกำจัดมัดทิ้ง ก็ได้ไปไหว้วานให้ตัวมาร์กาเร็ตซึ่งเป็น prefect หรือตัวเต็งแห่งบ้านออกามาช่วยกำจัดมัดให้ทีครับ แต่ทางด้านของตัวมาร์กาเร็ตก็ได้บอกว่าถ้าอยากจะให้เขาเคลื่อนไหวออเตอร์ก็ต้องมีอะไรมาเป็นสิ่งเร้าหรือสิ่งกระตุ้น ให้เขารู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นก่อน ถ้าหากไม่มีเนี่ยเขาก็จะไม่ทำอะไรทั้งนั้น ก่อนที่ทางออเตอร์จะบอกกับมาร์กาเร็ตไปว่ามัดสามารถเอาชนะอาเบลได้ โดยในตอนแรกมาร์กาเร็ตก็บอกโอ้แค่ชนะอาเบลก็ไม่ใช่เรื่องยากนี่นาก่อนที่ออเตอร์จะบอกว่าแต่เจ้านั่นไม่ได้ใช้เวทมนต์เลยแม้แต่นิดเดียวนะ นั่นเลยทำให้มาร์กาเร็ตรู้สึกสนใจในตัวมัดเป็นอย่างมาก และตอบปากรับคำซึ่งในช่วงที่เจ๊แกอ๋อเกือบลืมบอกไปเลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะเรียกแทนมาร์กาเร็ตว่าเจ๊บ้างเขาบ้างไม่ต้องตกใจนะ เพราะผมเล่นตาม role ของมาร์กาเร็ตให้เลย เพราะในเรื่องมาร์กาเร็ตเนี่ยจะใช้คำแทนตัวเอง2แบบครับ ทั้งแบบผู้ชายและแบบผู้หญิง หลังจากที่ได้รับเรื่องจากออเตอร์มาแล้วใช่ไหมเจ๊แกเนี่ยก็จะไปดักจัดการกับมัดครับ แต่ในตอนนั้นก็ได้เรนหนึ่งในเทพประธานเข้ามาขัดขวางไว้ก่อน ซึ่งในการต่อสู้กับเรนที่เป็นจอมเวทสามปาน มาร์กาเร็ตก็ตัดสินใจที่จะเก็บไม้ตายของตนเอง อย่างซาวไซคอน เลยทำให้สุดท้ายแล้วก็เป็นตัวเขาเนี่ยนะครับที่ต้องพ่ายแพ้ให้กับเรนและล่าถอยมา อีเวนท์ที่ 2 การทดสอบคัดเลือกเทพประธาน ในช่วงแรกของการทดสอบคงต้องยอมรับครับว่าตัวมาร์กาเร็ตไม่ค่อยมีบทบาทโดดเด่นสักเท่าไหร่ เพราะมันจะเน้นไปโฟกัสที่ตัวมัด ฟินและการ์ปัชโชซะมากกว่า แต่ถึงอย่างนั้นในช่วงตอนแข่งทีมที่แบ่งเป็นสีกันนะครับ มาร์กาเร็ตก็เป็นคนที่สามารถจัดการกับมัวโทมาโทและอาโอริโอมอเรสจากทีมสีแดงไปได้ถึง 2 คนด้วยตัวคนเดียว ส่งผลทำให้ทีมสีเหลืองสามารถผ่านเข้ารอบมาได้อย่างชิวๆ โดยในระหว่างการแข่งขันรอบต่อไป ลูกน้องของมาร์กาเร็ตก็ได้มาถามว่าจะให้ทำอะไรก่อกวนฝ่ายตรงข้ามหรือมัสไหมแต่ตัวมาร์กาเร็ตก็ได้หันกลับไปเล่นงานลูกน้องของตัวเองและบอกไปว่าตัวเขาไม่ต้องการทำอะไรที่มันดูไร้ยางอายแบบนั้นและแล้วการแข่งขันแบบ1ต่อ1รอบแรกก็ได้เริ่มต้นขึ้นนั่นคือมัดปะทะกับมาร์กาเร็ตนั่นเองครับพอสิ้นสุดสัญญาณให้เริ่มการประลองมาร์กาเร็ตก็เป็นคนแรกที่เปิดการโจมตีเข้าไปใส่มัดก่อนด้วยเวทพื้นฐานซึ่งตัวมัดก็รับการโจมตีได้และหันกลับไปสวนกลับโดยท่าล็อกมาร์กาเร็ตทุ่มลงมาจากบนฟ้าแต่ตัวมาร์กาเร็ตก็ได้ใช้เวทมนต์เฉพาะตัวของตัวเองอย่างซาวในการมารองรับการโจมตีเอาไว้เรียกว่าแค่ขยับเพียงไม่กี่กระบวนท่าก็สร้างเสียงฮือฮาให้ได้ทั้งสนามเลยครับสำหรับคู่นี้ก่อนที่จะมีอยู่ช่วงหนึ่งตัวมาร์กาเร็ตได้ถามกับมัดไปว่าทำไมนายถึงดูสู้ได้แบบไม่เต็มที่มีอะไรที่ต้องปกป้องอย่างนั้นหรอว่าแล้วมัดก็เลยหยิบชูครีมในกระเป๋าเสื้อออกมาทำเอามาร์กาเร็ตบอกว่ามึงเอาไปเก็บก่อนเถอะแล้วค่อยมาสู้กันสู้แบบพะวงแบบเนี้ยมันไม่สนุกนะหลังจากนั้นยกที่2เนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับในรอบนี้ก็ยังคงเป็นมาร์กาเร็ตเช่นเคยที่เป็นคนเปิดการโจมตีก่อนแถมยังจัดหนักแบบชุดใหญ่อีกด้วยแต่พอมัดตั้งตัวได้เขาก็สวนกลับมาร์กาเร็ตไปเหมือนกันและก็ดูเหมือนว่าจะเป็นทางฝั่งมัดเนี่ยแหละครับที่สามารถพลิกสถานการณ์ได้ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ตัวมาร์กาเร็ตกลายเป็นฝ่ายที่ถูกไล่ต้อนและถูกมัดกระหน่ำรัวหมัดใส่อย่างไม่ยั้งก่อนที่เจ๊แก่จะเริ่มเปิดการแปลงร่างจนกลายเป็นร่างบอบบางแต่ทว่าในร่างนี้มาร์กาเร็ตจะได้รับความเร็วที่น่าเหลือเชื่อมาครับโดยเขาเนี่ยจะใช้ความเร็วค่อยๆไล่ต้อนมัดไปเรื่อยๆแต่ด้วยว่าตัวมัดเองถึงแม้จะดูอื่นๆไปบ้างแต่ตัวเขาก็เป็นคนที่มีทักษะการต่อสู้ที่สูงอยู่เลยทำให้มัดสามารถดักทางมาร์กาเร็ตและไล่ต้อนเขากลับไปได้จนสุดท้ายแล้วมาร์กาเร็ตต้องตัดสินใจใช้ท่าไม้ตายก้นหีบของตนอย่างซาวไซคอนเดดกล่องเพื่อที่จะจบเรื่องทุกอย่างภายใน1นาทีแต่ถึงอย่างนั้นตัวมาร์กาเร็ตเนี่ยก็ยังให้โอกาสมัดอยู่ครับโดยการเล่นวิ่งไล่จับกับเขาภายใน1นาทีนั่นแหละและถ้าสมมติตัวมัดทำลายไม้กายสิทธิ์ของเขาได้เจ้าตัวระฆังแห่งความตายก็จะหยุดทำงานไปด้วยนั่นเองและบทสรุปก็จบลงที่มัดสามารถหยุดยั้งเดดกองได้จริงๆครับก่อนที่มาร์กาเร็ตจะยอมแพ้แบบหมดรูปแถมยังมีการบอกมัดไปอีกว่านายเนี่ยแข็งแกร่งมากๆเลยนะฉันชักจะสนใจนายเข้าแล้วล่ะสิ อีเวนต์ถัดมาการบุกรุกของอินโนเซนต์ซีโร่หลังจากการประลองของมัดและมาร์กาเร็ตได้จบลงจู่ๆพวกอินโนเซนต์ซีโร่ก็ได้บุกเข้ามาในโรงเรียนและใช้เวทหยุดเวลาทำให้ทุกๆคนที่อยู่ในสนามถูกหยุดเวลาเหมือนกันหมดไม่เว้นแม้แต่ต่อให้จะเป็นเทพประธานนะครับแต่ทว่าจากการแทรกแซงของคุณวอลเบิร์กก็ทำให้ตัวมาร์กาเร็ตเป็นหนึ่งใน5คนที่รับโอกาสให้ต่อกรกับพรรคพวกของอินโนเซนต์ซีโร่เพื่อช่วยเหลือเหล่านักเรียนคนอื่นๆซึ่งว่ากันตามตรงแล้วบทบาทของมาร์กาเร็ตในอีเวนต์นี้ถือว่าเป็นตัวประกอบมากครับถึงแม้จะบอกว่าเป็นตัวเอกเพราะว่าเป็นหนึ่งใน6คนที่สามารถขยับได้ในอีเวนต์นี้แต่กลายเป็นว่าบทของเจ๊แกเนี่ยบางสุดในบรรดา6คนเลยล่ะครับ อีเวนต์ถัดมาการแข่งขันเทพประธานรอบสุดท้าย เรื่องราวในอีเวนต์นี้มันจะเริ่มต้นจากโดมินาตัวแทนที่จะลงแข่งชิงตำแหน่งเทพประธานรอบสุดท้ายจากโรงเรียนวานคิสได้ไปไล่เก็บคนจากโรงเรียนเซนต์อาร์ตและบังคับขอสิทธิ์ในการเข้าชิงมาให้กับโรงเรียนของตนเลยทำให้การแข่งขันในรอบสุดท้ายจาก3โรงเรียนโรงเรียนละ3คนกลายเป็นเหลือ2โรงเรียนแต่อีกฝั่งเนี่ยดันมีมากกว่าเท่าตัวครับเพราะทางฝั่งของอีสตันเนี่ยส่งไปแค่3คนนั่นคือมัดแลนและดอทพวกมาร์กาเร็ตเนี่ยก็เลยขอมาร่วมแจมด้วยเพื่อที่จะช่วยเหลือพวกมัดครับแต่เอาจริงๆแล้วจากช่วงตอบคำถามของอาจารย์ตัวมาร์กาเร็ตเนี่ยได้สิทธิ์ในการเข้าชิงตำแหน่งเทพประธานในรอบนี้ด้วยนะแต่เจ๊แกยอมสละสิทธิ์ให้กับพวกมัดแทนครับและเมื่อถึงวันแข่งขันรอบสุดท้ายมาร์กาเร็ตก็ได้ทำผลงานโดยการเปิดการบรรเลงโจมตีใส่สิ่งต่างๆและให้ดอททำการจับมัดตั้งเป็นเหมือนหอกและเอาหัวของมัดเนี่ยพุ่งชนกำแพงไปเรื่อยเพื่อทะลวงเขาวงกตของพวกวานคิสครับโดยเนื้อหาส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ดอทและมัดในการต่อสู้กับเลวี่และโดมินาซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไม่เห็นมาร์กาเร็ตเลยนะครับจนกระทั่งมีการเฉลยจากคำพูดของอาร์บิสที่หลังจากจบการต่อสู้ไปแล้วนะว่าที่ตัวมาร์กาเร็ตและอาเบลหายไปเพราะเขาทั้งสองคนเนี่ยไปไล่ตบจอมเวทคนอื่นๆให้กับพวกมัดอยู่นั่นเองและก็ดูเหมือนว่าการที่อินโนเซนต์ซีโร่ได้ประกาศสงครามว่าจะมาบุกที่โลกเวทมนต์มันก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นสำหรับมาร์กาเร็ตมากๆเลยครับ แล้วก็มาถึงอีเวนต์สุดท้ายของตัวมาร์กาเร็ตแล้วนะครับนั่นคือศึกชี้ชะตาโลกเวทมนต์ในอีเวนต์นี้มาร์กาเร็ตเนี่ยจะโผล่มาในช่วงสุดท้ายแบบสุดท้ายจริงๆเกือบจบเรื่องเลยครับตัวเขาเนี่ยจะมาในฐานะทีม support ที่จะช่วยเหลือมัดไปเผด็จศึก Innocent Zero และถ้าให้พูดจากใจตรงๆมาร์กาเร็ตที่เห็นบทน้อยๆแบบเนี้ยแต่เจ๊แกถือว่าเป็นตัวแบกหรือตัวพลิกเกมของเรื่องเลยนะครับคือผมกล้าพูดเลยว่าถ้าไม่มีมาร์กาเร็ตมัดแพ้ Innocent Zero ไปแล้วครับเพราะในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายตัวมาร์กาเร็ตได้ใช้ Sound Metamorphose ทำการเปลี่ยนร่างของตนให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับเสียงและพามัดหลบการโจมตีทุกอย่างจนไปถึงตัว Innocent Zero ได้และก็ยังเป็นมาร์กาเร็ตอีกเช่นเคยครับที่ยอมรับการโจมตีแทนมัดไปหนึ่งดอกจนเปิดโอกาสให้มัดได้ใช้ท่านิ้วพิฆาตเผด็จศึก Innocent Zero และหลังจากจบศึกสุดท้ายตัวมาร์กาเร็ตก็ไม่ได้มีบทบาทเด่นๆอีกเลยนะครับแต่จะมีการกล่าวถึงเล็กๆน้อยๆให้เราได้เห็นว่าเจ๊แกเนี่ยเริ่มมาเรียนตามปกติไม่ขาดเรียนตอนนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในฐานะจอมเวท2ปานผู้มากไปด้วยพรสวรรค์ที่มีพลังทัดเทียมกับจอมเวท3ปานนั่นแหละครับทีนี้เรามาดูถึงหัวข้อสุดท้ายอย่างพลังและความสามารถของมาร์กาเร็ตกันบ้างดีกว่า มาร์กาเร็ตนั้นเป็นจอมเวท2ปานผู้ที่มีเวทเฉพาะตัวคือ sound หรือเสียงโดยภายในเรื่องตัวมาร์กาเร็ตจะนับว่าเป็นหนึ่งในตัวละครอันดับต้นๆที่มีจำนวนท่าการโจมตีโผล่ออกมาเยอะมากๆซึ่งท่าเหล่านั้นจะประกอบไปด้วย Shiver Sound เป็นการโจมตีด้วยเสียงที่จะทำให้ตัวเป้าหมายเสียหลักไปได้ในชั่วขณะหนึ่ง Howling Sound เป็นการสร้างตัวโน้ตที่ตอบรับต่อพลังเวทของศัตรูและถ้าศัตรูคิดที่จะร่ายเวทต่อสู้กลับมามันจะเริ่มระเบิดใส่ทันทีครับท่าต่อมา Sound Orchestra เป็นท่าโจมตีประสานที่ตัวมาร์กาเร็ตจะใช้ในตอนอยู่กับลูกน้องของตนซึ่งมันจะเป็นท่าที่ปล่อยคอร์ดตัวโน้ตดนตรีแบบบรรเลงยาวๆพุ่งเข้าใส่ศัตรู ท่าต่อมา Sound Shield สร้างโล่ตัวโน้ตขนาดยักษ์ขึ้นมา เพื่อเอาไว้ใช้ป้องกันการโจมตีจากศัตรูท่าต่อมา Sound Ray หยดแห่งแสงตะวัน เป็นการสร้างตัวโน้ตที่จะไปทำลายศัตรูก็เหมือนกับท่าเดิมๆนั่นแหละครับท่าต่อมา Sound Far เป็นการสร้างตัวโน้ตที่จะไปทำลายศัตรูเหมือนเดิม แต่อันนี้เนี่ยจะเน้นไปที่การได้ยินของศัตรูนะครับท่าต่อมามีชื่อว่า Sound Surround Orchestra มาร์กาเร็ตจะทำการเรียกเครื่องดนตรีขนาดยักษ์ออกมาล้อมรอบศัตรูพร้อมกับปลดปล่อยคลื่นเสียงแห่งความตายอัดเข้าไปที่เป้าหมายครับ ท่าต่อมา Sound Metamorphose มาร์กาเร็ตจะทำการปลดปล่อยพลังที่แท้จริง และเข้าสู่ร่างที่ตัวเล็กลงมา เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเวทที่รุนแรงที่อยู่ในระดับ Second โดยในร่างนี้ตัวมาร์กาเร็ตยังได้รับความเร็วที่เรียกว่าโคตรมหาศาลพูดง่ายๆคือมันเป็นร่างที่ตัวมาร์กาเร็ตได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเสียงไปแล้วครับเลยทำให้ตัวเจ๊แกเนี่ยได้รับความเร็วระดับเสียงมานั่นเอง และท่าสุดท้ายท่าไม้ตายของมาร์กาเร็ต Sound Second Death Gong มาร์กาเร็ตจะทำการเรียกระฆังแห่งความตายออกมา โดยความสามารถของมันก็คือ จะทำให้ผู้ที่ได้ยินเสียงการลั่นของระฆังในรัศมี 2 กิโลเมตร หมดสติน็อกคาที่ แต่จุดอ่อนใหญ่ๆ ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 จุด จุดที่ 1 ก่อนที่ระฆังจะลั่นเสียงก้องกังวาน จะมีเวลานับถอยหลังอยู่ประมาณ 1 นาที กับข้อที่ 2 ถ้าแย่งไม้กายสิทธิ์จากมาร์กาเร็ตมาได้ก่อนที่ระฆังจะเริ่มลั่น ก็นับว่าเป็นการ cancel skill นี้ได้เหมือนกันครับ ซึ่งนี่ก็คือการเดินทางทั้งหมดของมาร์กาเร็ตมากะลง ผู้ถูกเลือกจากเวทมนต์ให้เป็นจอมเวท2ปาน ที่มีพลังทัดเทียมเท่ากับจอมเวท3ปาน เป็นยังไงกันบ้างครับผม หลังจากได้รับชมประวัติเต็มๆของเจ๊แกกันไปแล้ว รู้สึกหลงใหลในตัวละครตัวนี้มากขึ้นกันหรือเปล่าเอ่ย เอาว่าทุกคนคิดเห็นยังไงกับมาร์กาเร็ตนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลย และสำหรับใครที่ยังไม่รับชมประวัติการเดินทาง ของตัวละครจากเรื่องมัดศึกเวทมนต์คนพลังกล้าม หรือจะเป็นเรื่องอื่นๆรวมไปถึงคอนเทนต์ต่างๆที่น่าสนใจ ก็สามารถกดรับชมได้แล้ววันนี้ ผ่านตรงที่กำลังแสดงอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ และถ้าหากทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้เจอกันทีในคลิปหน้าเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันจ้าเจเน่ถ้าในคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater นะครับ